สิ่งที่สำคัญของการเป็นนักปิดการขายเนี่ยมันมี สอง อย่างครับมี mindset อยู่ สอง อย่างที่คุณต้องเลือก หนึ่ง คือเป็นนักปิดการขายประเภท pay to win คือสู้เพื่อชนะ สอง เป็นนักปิดการขายประเภท pay not to lose หรือสู้เพื่อไม่แพ้ สู้เพื่อชนะคือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป้าตามนั้น นักปิดการขายประเภท pay to win ลูกค้าเข้ามาคือต้องปิดได้ แต่ pay not to lose ก็คือเล่นแบบประคองแบบไม่ให้แพ้ แล้วคุณล่ะเป็นแบบไหนครับ ถ้าคุณอยากจะปิดการขายได้นะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคุณต้องสร้างความเชื่อใจให้กับลูกค้า trust T R U S T trust นี่คือตัว key หลักของการปิดการขาย เรารู้ใช่ไหมว่าตอนเด็กๆเนี่ยแม่ให้เรากินอะไรเรากินหมด เราไม่เคย question แม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นยาพิษไหมสิ่งนั้นกินไปแล้วมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าสาเหตุเพราะอะไร เพราะเรา trust แม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เรา trust ใคร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเชื่อเขาหมด เรานอนกับเขาได้เรารู้ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายเรา เราไปกับเขาได้โดยที่รู้ว่าคนคนนี้ไม่ได้ทำร้ายเรา เขาบอกอะไรเราเชื่อหมดทำไมเราไม่เชื่อคนขายแต่เราเชื่อเพื่อน เพราะเรา trust เพื่อนเราไม่ได้ trust คนขายดังนั้น position ของนักปิดการขายที่ดีและ keyword สำคัญที่สุดเลยคือ จะต้องสร้างความ trust ให้กับลูกค้าได้ และลูกค้า trust ใครหนึ่งลูกค้า trust คนที่เป็นเพื่อนเขา คนที่เป็นเพื่อนเขา คนที่เป็นคนในครอบครัวของเขาอ่ะแล้วคุณจะทำไงคุณไม่ใช่เพื่อนคุณไม่ใช่ครอบครัว ง่ายครับ คุณออกโปรโมชั่นรีวิวสิ ถ้าสมมุติว่าใครที่แชร์ร้านของคุณ ใครที่รีวิวร้านของคุณ คุณให้โปรโมชั่นพิเศษ คุณเชื่อไหมว่าผมครั้งหนึ่งผมเคยตัดแว่น กับร้านร้านหนึ่งที่เพื่อนผมอ่ะไปใช้บริการแล้วชอบ แล้วก็เขียนรีวิวโหร้านนี้ดีมาก ร้านนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เฮ้ยอันเนี้ยถ้าเพื่อนผมรีวิวแปลว่าดีนะ ผมเชื่อตามเขา ดังนั้นการที่คุณออกโปรโมชั่นว่าเพื่อนแนะนำมา หรือว่าเพื่อนบอกเพื่อน หรือว่าโปรโมชั่นให้เพื่อนรีวิวให้เพื่อนแชร์ชื่อร้านคุณ มันสร้างความ trust ได้มหาศาลเขาไม่เชื่อคนขายหรอกแต่เขาเชื่อเพื่อนเขาข้อที่ สอง เขาเชื่อใครเขาเชื่อ expert เขาเชื่อผู้เชี่ยวชาญนั่นเห็นว่าเรามีการจ้างนะครับคนขายบางคนหรือแบรนด์บางแบรนด์มีการจ้างผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะมาช่วยรีวิวสินค้าให้จ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่เก่งในเรื่องนั้นมารีวิวให้ผู้เชี่ยวชาญหรืออินฟลูเอนเซอร์เพราะเขาเชื่อว่าการที่อินฟลูเอนเซอร์รีวิวเนี่ยแปลว่าสิ่งนั้นมันต้องดี ไม่มีใครที่เอาชื่อเสียงตัวเองมารีวิวสิ่งที่ไม่ดีหรอกแต่วงเล็บนะปัจจุบันนี้อาจจะมีคนที่รีวิวสิ่งที่ไม่ดี แต่คนโดยส่วนใหญ่ คนตะวันออกคนตะวันตกไม่เหมือนกัน ประเทศตะวันออกเนี่ยคนเชื่อคนฮะตะวันตกเนี่ยคนอาจจะเชื่อตัวหนังสือ เชื่อใบ certificate เชื่อว่ามีสถาบันรับรอง แต่ตะวันออกอ่ะคนตะวันออกคนจีน คนเวียดนาม คนไทย คนประเทศประมาณเนี้ยโดยส่วนใหญ่เราเชื่อคน สินค้าไหนที่อินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าไหนที่อินฟลูเอนเซอร์ใช้แล้วดีเราจะเชื่อเพราะนั้นอันนี้จึงเป็น key การตลาดอีกข้อหนึ่งที่เขาใช้กัน คือการใช้อินฟลูเอนเซอร์คนจะมีความเชื่อว่าอะไรที่คนดังใช้ อะไรที่ดาราใช้เป็นเรื่องที่ดีเป็นของดีเสมอ นี่คือสิ่งที่ สอง สาม คนจะ trust หรือคนจะเชื่อแบรนด์สินค้า คนคิดว่าแบรนด์สินค้าเนี่ยคนเอาไปใช้เนี่ยแบรนด์สินค้ามันการันตี คนเอาไปใช้แล้วครั้งแล้วครั้งเล่าเขาสามารถไว้ใจได้ว่าทุกครั้งที่เขาใช้เนี่ยมัน work เสมอ ผมซื้อรองเท้าอยู่ยี่ห้อหนึ่งเป็นรองเท้ากีฬา ผมซื้อทั้งรองเท้ากีฬายี่ห้อนี้ ผมซื้อทั้งรองเท้า เดินเล่นยี่ห้อนี้ ผมซื้อทั้งรองเท้าใส่เที่ยวยี่ห้อนี้ ผมซื้อรองเท้ายี่ห้อนี้เยอะมากเพราะทุกครั้งที่ผมซื้อผมสบายใจได้นะว่าสินค้าที่ผมซื้อมันได้ตามคุณภาพที่เขาบอก อันนี้สำหรับวิ่งใช้แล้ววิ่งสบาย อันนี้สำหรับเดินใช้แล้วเดินสบาย อันนี้ใช้สำหรับเป็นรองเท้าแตะรับรองไม่ลื่นแล้วก็ไม่ลื่นจริงๆ นี่คือแบรนด์ที่มันบอกมา แบรนด์นี่มันคือการสร้างความสม่ำเสมอ จนกระทั่งเขารู้ว่าถ้าเขาใช้สินค้าตัวนี้แล้วมัน work ต่อมาเขาจะเชื่อคนที่อยู่ข้างเขา เขาจะเชื่อคนที่อยู่ข้างเขาครับ คนที่อยู่ข้างเขาคนที่อยู่ฝั่งเดียวกับเขาอันนั้นในฐานะของคนขายเนี่ยนะของนักปิดการขายเนี่ยคุณรู้ สี่ห้า ข้อแล้วคุณทำอะไรได้บ้าง ข้อ หนึ่ง คุณทำตัวเองให้เหมือนเป็น expert ให้เหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้นทำยังไงการแต่งตัวฮะคุณกำลังจะไปขายอะไร คุณแต่งตัวให้เหมือนกับเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นดิ การแต่งตัวยูนิฟอร์มของบริษัท สมมุติว่าคุณจะไปขายรถยนต์โตโยต้าคุณแต่งยูนิฟอร์มโตโยต้ามียี่ห้อโตโยต้านั่นคือผู้เชี่ยวชาญนะวงการของคุณแต่งตัวแบบไหนเป็นผู้เชี่ยวชาญหมอเนี่ยถ้าเดินมาใส่เสื้อกาวกับไม่ใส่เสื้อกาวเนี่ยคนละ feeling คนละความรู้สึกนะคือเสื้อหรือการแต่งตัวมันมีผลในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า authority หรือภาพลักษณ์ที่ลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าโอเค ลูกค้าชอบ ลูกค้าเชื่อในสิ่งที่คนนั้นพูด ต่อมานอกจากเสื้อผ้านะ ผมเผ้าหน้าตาให้มันดูสะอาดสะอ้าน หน้าตาให้มันดูเรียกว่าคุณคือผู้เชี่ยวชาญอ่ะคุณคือตัวจริงอ่ะคุณไม่ใช่เด็กคุณไม่ใช่คนที่เพิ่งเข้ามาในวงการ แต่คุณคือ professional จริงๆ ถ้าหลับตานึกถึงเซลล์ขายรถที่เป็น professional เดินเข้ามา เขาจะไม่แบบหัวฟูๆเข้ามานะเขาจะดูแบบเออมีมาดเข้ามานะครับอาจจะใส่สูทหรือใส่เสื้อที่เป็นเสื้อของแบรนด์นั้น ดังนั้นนอกจากการแต่งตัวแล้วเรื่องของภาพลักษณ์และภาพลักษณ์ในออนไลน์อ่ะคนส่วนใหญ่ที่ตายนะผมจะบอกให้ในการทำออนไลน์นะคุณบอกคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่ภาพโปรไฟล์กับภาพ cover คือภาพไฟคือภาพรูปของคุณภาพ cover คือภาพปกด้านบนน่ะคุณไม่ได้มีอะไรที่มันโชว์ความเชี่ยวชาญเลย ไปลงทุนหน่อย ลงทุนแต่งตัวลงทุนทำภาพหน่อย พวกนี้ราคาไม่แพงหรอกครับ ไปตามร้านถ่ายรูป หรือไม่งั้นก็จ้างเขาทำภาพ cover ปกอ่ะผมเห็นเดี๋ยวนี้มีถ้าในเว็บที่เขาสำหรับฟรีแลนซ์เนี่ยบางทีภาพหนึ่งร้อยกว่าบาทเองนะแต่คุณใช้ได้ตลอดกาลดังนั้นการถ่ายภาพที่ดีไม่ใช่ภาพแบบเซลฟี่ไม่ใช่ภาพแบบถ่ายไม่ชัด แล้วก็เอามา die cut แบบใช้ die cut คือการตัดนะ ไม่ใช่เอามา die cut แบบใช้โปรแกรมง่อยๆอะไรงั้นไปจ้างเขาทำดีๆถ้าคุณจะลงทุนเต็มที่แล้วคุณต้องลงทุนตรงนี้หน่อย ภาพลักษณ์ที่ออกมาหลายคนทำวิดีโอ present สินค้าแล้วฉากหลังเป็นจุดที่สำคัญ ฉากหลังคือจุดที่มันอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ที่คุณพูดนะ แต่เขาเรียกว่า context context คือจุดที่บอกว่าจุดที่กำลังสื่อความที่คอนเทนต์ไม่ได้บอก คุณคือคนที่มีความเชี่ยวชาญขนาดไหนที่นั้นเขาดูที่ context สมมติคุณบอกโหตอนนี้ผมขายประสบความสำเร็จมากเลยแต่ด้านหลังเป็นบ้านแบบอย่างโทรมสังกะสีเลยอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่น่าเชื่อถือข้างหลังบ้านเป็นบ้านเก่าๆเคลอะๆเลย ก็ดูไม่น่าเชื่อถือถูกไหมดังนั้นภาพลักษณ์ที่มันออกมา ซึ่งเดี๋ยวนี้ยิ่งถ้าวิดีโอเป็นวิดีโอแนวตั้ง มันไม่ต้องใช้พื้นที่อะไรมากมายนะวิดีโอแนวตั้งนี่หน้าคุณก็แทบจะเต็มจอแล้วนะมันก็มีพื้นที่ข้างหลังอีกนิดเดียวเท่านั้นเองดีใช้แค่มุมเล็กๆของบ้านแต่งมุมเล็กๆของบ้านเพื่อจะทำคอนเทนต์ก็ยังได้ดังนั้นข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของการแต่งตัวข้อที่สอง คุณต้องทำตัวให้รู้จักการให้ คือประเทศไทยจริงๆ เรื่องนี้ใช้ได้ในประเทศอื่น แต่ถ้าประเทศไทยจะใช้ได้มากกว่าเดิมอีก ก็คือให้ก่อน จงเป็นคนรู้จักให้คนไทยเป็นคนที่ได้รับการสอนให้รู้จักถึงความกตัญญูถูกไหมใครที่ให้เราบ่อยๆ ใครที่ให้ความรู้เราเรื่องนี้ ใครที่ให้โนว์ฮาวเขาจะชอบ ดังนั้นหน้าที่ของคุณคือให้บ่อยๆ จริงๆ ฝรั่งเขามีนะกฎแห่งการตอบแทน แต่ประเทศไทยบอกว่าเป็นกฎแห่งการตอบแทนแบบคูณสิบเลย ยิ่งคุณให้นะลูกค้าจะรู้สึกว่าเขาติดค้างอะไรคุณบางอย่าง แล้วเขาจะตีตาคุณข้อหนึ่งคือคุณคือคนดี ข้อสองเขาจะตีตาว่าคุณคือคนมีความรู้ สมมติเล่นๆว่าผมเปิดร้าน สมมตินะ สมมติว่าผมเปิดร้านขายรถยนต์มือสอง และผมทำคลิปวิธีการสอนดูว่ารถคันนี้ย้อมแมวหรือเปล่าอ่าวิธีการดูว่ารถคันนี้มีการเขี่ยไมล์ไหมวิธีการดูว่ารถคันนี้มีการเคาะเคาะแล้วมีการดูว่ารถคันนี้มีการทำสีเพิ่มไหมคำถามคือคนที่ดูก็จะรู้สึกยังไง เขาต้องรู้เลยว่าข้อที่หนึ่งไอเนี่ยตัวจริง และข้อที่สองคือไอเนี่ยเป็นคนที่กล้ามาบอกว่าอันไหนของจริง อันไหนของไม่จริงแปลว่าเขาเป็นคนดี คุณได้สองภาพเลยนะแล้วเมื่อคุณทำคลิปอีกคลิปหนึ่งบอกว่าคนโกงสำหรับธุรกิจรถยนต์มือสองอะไรบ้างที่รถยนต์มือสองส่วนใหญ่เขาโกงกัน เช่น วิธีการตีแขวนอย่างเงี้ยตีแขวนคือการตีราคาให้มันลอยขึ้นไป ผมมีรถคันนึงปกติเขาขายกันราคาตลาดอยู่ที่ สามแสน แต่ว่าผมบอกเนี่ยรถยนต์คันนี้ถ้าสมมุติว่ามาที่เต็นท์ผมเนี่ยผมให้ สามแสนห้าหมื่น อันนี้เขาเรียกกลยุทธ์การตีแขวนคุณก็อยากไปเต็นท์นี้ถูกไหมพอคุณไปเต็นท์นี้เสร็จปุ๊บผมก็ติเลยไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้สุดท้ายราคาลดลง นี่คือเขาเรียกว่าการตีแขวน ถ้าผมออกมาออกมาแฉเทคนิคหรือออกมาบอกเทคนิคว่าในวงการรถยนต์เนี่ยมือสองเนี่ยเขาเล่นอะไรกัน ภาพลักษณ์ผมจะเป็นยังไง ภาพลักษณ์ผมจะกลายเป็นพระเอกสำหรับผู้ชมทันทีเลยนะอย่าเรียกว่าโจรกลับใจแต่คือเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาอะหนึ่งภาพลักษณ์เขาเป็น expert สองภาพลักษณ์เขาเป็นคนดี ถามว่าลูกค้า trust ไหมลูกค้า trust เราต้องอยู่ฝั่งเดียวกับเขา การอยู่ฝั่งเดียวกับเขาต้องทำยังไงบ้าง การอยู่ฝั่งเดียวกับเขาคือ คุณต้องไม่ได้มาเพื่อผลประโยชน์ของคุณ อย่าให้เขาได้เห็นกลิ่นอายของการขาย เราอยู่ฝั่งเดียวกับเขา อ๋อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ เอาที่พี่โอเค ผมไม่ได้ห่วงยอด เอาที่พี่โอเค เอาที่มันตอบโจทย์พี่ได้ รถยนต์คันนี้เอาที่มันตอบโจทย์พี่ได้ เสื้อตัวนี้เอาที่พี่เอาไปใส่ เอาไปใช้ เอาไปถ่ายคลิป เอาไปใส่ที่เอาไปถ่ายรูปแล้วสวยที่สุด ที่เหมาะกับรูปร่างที่สุดก็พอ ผมขายได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แล้วถ้าร้านผมมีเดี๋ยวผมจะบอกพี่ด้วยว่าร้านไหนมี นี่คือคุณไม่ได้มาเพื่อเร่งเพื่อปิดการขาย คุณไม่ได้มาเพื่อเร่งยอด คนมันจะรู้สึกไง รู้สึกแฟร์หรือว่าพี่อาจจะไปได้ข้อมูลร้านอื่นมา พี่มาถามผมก็ได้นะ ผมยินดีที่จะบอกพี่ว่าอันนี้จริงจริงผมอยู่ในวงการนี้มา ยี่สิบสามสิบ ปี ผมบอกพี่ได้เลยว่าแบบนี้จริงหรือไม่จริงครับ สร้างความ trust ไหมสร้างความ trust แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ในวงการถึงไม่ทำเพราะเขารู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ได้เงินเร็ว แต่แบบนี้คือวิธีการที่ทำให้เขาอะได้เงินอย่างยั่งยืน คุณลองไปทำผมอยู่ในวงการการขายซอฟต์แวร์ผมบอกเลยนะทุกครั้งที่ไปขายผมบอกว่าพี่ไม่ต้องซื้อผมก็ได้นะครับพี่บอกปัญหาของพี่มา ถ้าซอฟต์แวร์ผมแก้ได้ผมจะบอกว่ามันแก้ยังไง ถ้าซอฟต์แวร์ผมแก้ไม่ได้ และผมรู้ว่ามีบริษัทไหนที่ทำซอฟต์แวร์ทำโปรแกรม แล้วแก้ปัญหาโรงงานไม่ได้ ผมจะแนะนำมาให้มาคุยกับพี่เพื่อจะแก้ปัญหานี้ พูดไงลูกค้าเปิดใจปะลูกค้าเปิดใจทันทีนะลูกค้าไม่มี question อะไรเลยลูกค้าบอกโอ้ดีมากลูกค้าพาไปดูทุกซอกทุกมุมเพราะเขาต้องการคนที่อยู่ฝั่งเดียวเขาที่ช่วยกันแก้ปัญหา แล้วผมบอกว่าตัวเนี้ยของผมแก้ได้ครับพี่รับรองตัวนี้ของผมแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนลูกค้า happy ลูกค้าบอกเอาเลยคุณแบงค์ซื้อกี่ตัวกี่ตัวคุณแบงค์ quote ราคามาเลยไม่ต่อสักคำนี่คือการสร้างอะไรนี่คือการสร้าง trust ต่อมาการสร้าง trust อีกแบบหนึ่งคือการให้ข้อมูล ข้อมูลที่เป็นข้อมูลตัวเลข ยิ่งคุณแม่นข้อมูลตัวเลขมากขึ้นเท่าไหร่ ลูกค้าจะรู้สึกทึ่งของคุณมากเท่านั้นเป็นการบอกว่าคุณนั้นคือตัวจริงในวงการนี่นะครับรถยนต์รุ่นนี้นะครับปีที่แล้วเนี่ยมันเล็กกว่านี้เนี่ยประมาณสามเซนด้านข้างนี่เขาขยายใหญ่มาแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยไฟมันเหี่ยวมากขึ้นไฟเหมือนกับไฟเหี่ยวมากขึ้นและพวงมาลัยเนี่ยมีมากขับสบายมากขึ้นเพราะว่าใช้เทคโนโลยีตัว เอ บี ซี ดี ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งทำให้พี่ขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนี่คือการที่คุณเป๊ะข้อมูลถ้าลูกค้าถามแล้วคุณตอบได้มันเป๊ะข้อมูลมากยิ่งขึ้นนี่คือการสร้างความ trust ครั้งหนึ่งผมเคยไปซื้อเครื่องอบผ้าผมเชื่อว่าเครื่องอบผ้าไม่ใช่เป็นของ common ที่หลายๆคนใช้นะโดยส่วนใหญ่จะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็ตากข้างนอกแต่ว่าน้อยคนที่ใช้เครื่องอบผ้าครั้งแรกเนี่ยผมซื้อเครื่องอบผ้าผมก็ไม่ได้มีความรู้ว่าเครื่องอบผ้าเนี่ยมันต้องเลือกยังไงผมก็ไป search อินเทอร์เน็ตมาอ๋อมันมีสองแบบนะมันมีแบบที่มันควบแน่นกับมันมีแบบที่ต่อลมร้อนผมก็เข้าไปห้างสรรพสินค้าก็เข้าไปงกงกเงื่อนเงื่อนเข้าไปดูนู่นดูนี่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนดีแล้วไม่รู้ว่าจะเลือกแบรนด์ไหนดีก็มีหลายแบรนด์จนกระทั่งออกมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จปุ๊บก็เข้าไปดูอีกทีเดี๋ยวก็กะว่าจะไปหยิบโบชัวร์แล้วกลับไปดูที่บ้านก็เข้าไปอีกทีแล้วก็เข้าไปดูมีน่าจะเป็น manager เข้ามาคุยกับผมอ๋อนี่พี่เมื่อกี้เข้ามาดูรอบนึงแล้วเป็นยังไงครับจะซื้อเครื่องอบผ้าหรือเปล่าใช่ครับแล้วเขาก็อธิบายให้ฟังเครื่องอบผ้านะมันมีสองแบบมันมีแบบประกอบแบบนี้ประกอบแบบนี้เสร็จปุ๊บก็บอกเนี่ยถ้าเป็นบางยี่ห้อมันจะประกอบไม่แน่นเขาก็เปิดฝาหน้าให้ดูแล้วเขาให้ให้ผมไปไปบีบไอ้ตรงฝาหน้าเครื่องเครื่องอบผ้าบีบดังก๊อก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 เฮ้ยมันไม่แน่นว่ะแต่บางอันเนี่ยบีบปุ๊บเฮ้ยตัวนี้บีบแน่นเสร็จปุ๊บหงายเครื่องอบผ้ามาแล้วก็ให้ให้ผมดูที่ตัวข้างหลังตัวข้างหลังบางอันมันเป็นวัสดุที่มันอาจจะไม่ทนเท่าไหร่บางบางอันมันเป็นวัสดุคล้ายๆเป็นโลหะพี่ลองเคาะดูก็ได้อันนี้ป้อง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 อันนี้ป้องป้องป้องเฮ้ยอันนี้มันแลมันแลจะทนกว่าแล้วเขาปิดการขายผมด้วยคำหนึ่งเลยครับผมยังงงๆอยู่นะผมเอ๊ะผมจะซื้อยี่ห้อไหนดีเขาบอกว่ายี่ห้อนี้มีคนซื้อเอาไปทำเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญเยอะเฮ้ยคำนี้ breakthrough เลยนะเพราะเฮ้ยถ้าเกิดมันซื้อไปทำเชิง commercial อะไปทำแบบที่เครื่องอบผ้าหยอดเหรียญอะแปลว่ามันต้องทนมากๆไม่งั้นไม่สามารถใช้หยอดเหรียญได้เสร็จปั๊บเขาก็บอกว่าแต่ยังนะพนักงานขายบอกบ้านผมก็ใช้ยี่ห้อนี้เหมือนกัน breakthrough ไหมคำนี้ทะลุไหมคำนี้ทะลุเลยเฮ้ยคุณก็ใช้อ่ะคำว่าคุณก็ใช้ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังพูดกับผมในฐานะคนขายนะแต่คุณกำลังพูดกับผมในฐานะของผู้ที่ใช้สินค้านี้เหมือนกันเป็นไงมันครบเป๊ะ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 ตามนี้มันสร้างความ trust ผมตลอดการจับสินค้าสร้างความ trust ให้ลูกค้าได้พิสูจน์เองการบอกว่าสินค้านี้ใช้เชิง commercial คือใช้สำหรับไปทำเครื่องอบผ้าหยอดเหรียญด้วยใช่นี่คือการอ้างสมมุติว่าบริษัทคุณมี case reference อะไรคุณสามารถเอามาอ้างได้แอร์ตัวนี้ติดในสมมุติติดในตึกที่มันใหญ่มากๆติดในตึกที่มันใช้ความต้องการของแอร์สูงมากๆแบบนี้คุณสามารถเอามาอ้างได้คือการใช้การอ้างครับเขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ใช้สินค้านี้เขาให้ผมได้สัมผัสตัวสินค้าทุกอย่างมันตอบโจทย์ทั้งหมดเนี่ยคือสุดยอดการปิดการขายนั่น keyword ของการปิดการขายคือการสร้างความ trust ให้กับลูกค้าครับ